วันนี้มาเมนูใหม่ครับ แกงหน่อไม้ใส่หนังวัวเผาครับผม เมนูอีสานแซ่บๆครับอ้าวเรามาเริ่มทำด้วยอ้าวนี่ส่วนผสมครับ นี่น้ำยานางครับ แบบสำเร็จรูปแบบขายครับซื้อเป็นขวดมากครับอยู่ตลาดนะครับน้ำยานางใส่เทน้ำยานางใส่โอ้น้ำยานางสีกี่ได้อ้าวต่อไปเราก็เอาอันนี้ใส่นี่นี่ส่วนพริกกับนี่ใส่แต่ว่าเผ็ดเผ็ดบ่ได้ครับนิดหน่อยกินเผ็ดน้ำบ่ได้ต้องเอาไว้ให้ลูกชายหลาคนนึงกินเผ็ดบ่ได้ครับเลยบ่ใส่พริกไปนะครับเรียบร้อยเราก็เปิดแก๊สเลยครับผมรอกินทีเดียวนะครับ นี่คือพระเอกของเราครับนี่ครับหนังวัวครับหนังวัวที่เขาหนังควายครับหนังวัวหนังควายหนังวัวเขาที่เขาตากแห้งมาเรียบร้อยนี่คือที่เด็ดนะครับของแซ่บสีแซ่บอยู่กับตรงนี้ครับอันนี้ครับมาเผามันเอาแก้วนี่ที่ขีบบ่
อยู่ในห้อง
เออ
บนโต๊ะ
เอานี่ครับไฟกำลังแดงเผาก่อนเผาแล้วเราก็ไปทุบ <coughs> เผาเผาอ่าถิ่มใส่ของไฟสีเลยครับแกงหน่อไม้ใส่หนังวัวครับผมอ่าครับบัดนี้เราก็ได้หนังวัวเผามาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แต่จังซี่จะคิดว่ากินบ่ได้เลยครับนี่เผามาให้เกรียมเลยครับถ้าเผาบ่เกรียมมันสิบ่หอมต้องเผามาแบบนี้เลยครับอ่าต่อไปเราก็มาทุบก่อนครับผมทุบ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 ออกมันสิเป็นสีนี่บ่มันสิเป็นสีเลยทุบทุบเลยทุบบ่ได้เด้ต้องทุบทุบทุบอืมอืมอืมต้องทุบก่อนพี่น้องเนี่ยทุบแล้วมันจะออกมาแบบนี้อืมอืมอืมทุบแล้วมันสิเลี้ยงอลามแบบนี้เลยครับพี่น้องเห็นบ่ทุบแล้วมันสิเลี้ยงแบบนี้มันสิดำเนี่ยแต่ว่าต้องทุบแล้วก็ไปขูดออกแล้วเราก็ขูดออกครับขูดออกบัดนี้ก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแต่ก่อนจะขูดขอชิมมันก่อนเด้อมันคือสิที่เด็ดแห้งวะคิดฮอดอือหือสุดยอดมันสิได้แกงบ่เนาะ เมนูใส่หมูย่างครับ เมนูใส่หมูย่างครับตอนนี้หมักไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ บ่แม่นเอาไปอบแล้วครับผมบ่แม่นย่างหรอกอบ เนี่ย ใส่หมูอบครับผม สูตรนั้นบ่บอกได้ว่าใส่หยังแหน่ นี่ใส่หมูอบครับผมใส่ต้องเอาเป็นใส่แก่ด้วยครับมาอบ นี่ก็เฮากับผ่าออกอย่างดีเลย ผ่าออกแล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วมาหมักกับเครื่องครับนี่ครับ สูตรลับครับผม ใส่หมูอบครับ กับแจ่วนี่คือแจ่วปลาแดกครับ มีสองแจ่วนี่แจ่วปลาแดก อันนี้แจ่วบักพริกดิบครับ นี่แจ่วปลาแดกใส่บักกอกพร้อมครับผม ตำแจ่วใส่ปลาแดกใส่บักกอกพร้อมนะครับมีสองแจ่วครับ นี่ครับตอนนี้กำลังอบอยู่ นี่ครับเห็นบ่พี่น้อง น่ากินบ่ นะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย อืม อ้าวมาครับพี่น้องแกงหน่อไม้เสร็จแล้วใส่หนังวัวนะครับพอแกงใส่หนังวัวแล้วมันจะเป็นสภาพนี้ครับ เนี่ยเนี่ย แกงใส่หนังวัวครับแกงหน่อไม้ใส่หนังวัวใส่ฟักทอง สุดยอดเลยครับผมหาผมชิมให้มั้งเด้อไป อือหือฟังเสียงยำอือหือย่างใส่หมู แจ่วครับผม เมนูง่ายเหมือนมาเด้อกินข้าวครับ
น้ำกินแก้วบ่
มา เอามามาให้ เอฟ ซี กินเมืองดูลูก อ่ามาให้ เอฟ ซี เมืองดู เร็วพอทายอยู่นี่ โอ้โหโอ้โหลูกชายหล่า ลูกชายหล่ามักแกงหน่อไม้มื้อนี้ให้พ่อแกงให้กินครับ แกงหน่อไม้ใส่หนังวัว เอาเอาอีก เอาอีกมึงมึง มา ปั๊บนี่ มาพี่น้องเอาไป อือหือ เอาลูกเอา อืม ฟังเสียงสดน้ำนะพี่น้องเอ้ย อืม อืม อ่ะ อือหือ เข้มข้นมาก อืม อืม แจ่วปลาแดกครับ แจ่วปลาแดกจ้ำเข้าไปอืมอืมอืม
ขอเรื่อง
อืมหือ อืมหือฟังเสียงยำ อืม ไปทายฟังหนุ่มไปเลยครับเขาบ่ให้ทาย เลยเสียเงินเขาเจ็บลิขสิทธิ์เอา หากินสองคนเท่านั้นลูก เอาครับ เอาสดเอา เอา เอาโอ้ย อืม มึงโอ้ตรงปานนี้คนอื่นนี่กินน้ำได้บ่นี่ครับ คำตาตี ไป เพื่อ พี่น้อง เพื่อ เอฟ ซี ครับนี่เพื่อพี่เพื่อน้องเอาไปปึ๊บ อือหือ อืม อร่อยปะลูกยกโป้เนี่ย ยกโป้หน่อยเนี่ย หืม ยกโป้อร่อยไหมเออโอ้ยอย่าเขินไหม อืม เอา จำเพียประแดกพี่น้องมึง อืมอืมอืม อืม โอเคครับขออนุญาตกินข้าวเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ